สมบูรณ์แบบแค่ไหน ที่พวกคุณหลายคนฟังการถ่ายทอดแบบนี้ สตาร์ซีด และรู้ว่าตัวเองต้องเป็นเช่นนั้น เพราะด้วยพระปรีชาญาณและนิมิตอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า แหล่งที่มา ผู้สร้าง พระองค์ทรงส่งดวงวิญญาณที่สว่างที่สุด แข็งแกร่งที่สุด มีพรสวรรค์ที่สุดของพระองค์มายังโลก ในช่วงแห่งการเปลี่ยนผ่าน การแปลงร่าง และการแปลงร่างครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นผู้หยั่งรู้แสงสว่าง และผู้รอบรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของเหตุการณ์เวลาเหล่านี้ และของประทานแห่งเวลาเหล่านี้ เพื่อยึดเหนี่ยวในความถี่แห่งศรัทธา และความอดทน เมื่อจะเกิดการสั่นสะเทือนและความกลัวครั้งใหญ่ในอีกหลายๆ คน สตาร์ซีดมากมายในโลกของคุณตอนนี้ถูกเรียกให้ลุกขึ้น และเปิดรับแสงภายใน Chicken Big Soul No ของพวกเขา ในขณะที่คนอื่นที่รู้สึกสอดคล้องกับเรื่อง Chicken Little Classic ยังคงเล่าเรื่องของพวกเขาต่อไป ไม่ได้ยินสัญญาณที่เพิ่มขึ้น และเงื่อนงำว่าทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลง ผู้ที่รู้สึกว่าตัวเองเชื่อมโยงกับพลังงานและความถี่ของสตาร์ซีดมาที่นี่ เพื่อเป็นเกียรติแก่ภายใน และเฉลิมฉลองแสงศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นภายใน ที่ซึ่งทุกลมหายใจที่มีสติ และทุกการกระทำของวิญญาณที่เสริมศรัทธาและ